มาค่ะทุกคน มากินข้าว อาหารหลายอย่างวันนี้เหมือนเดิม <laughs> กินทั้งไก่ทั้งไข่ค่ะทุกคน ไก่ย่างร้อนๆ อันนี้ก็ข้าวไข่ดาวสองฟอง อ่ะ อันนี้ร้อนอยู่นะคะ พักไว้ก่อน พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะกินไข่ก่อน อย่ามาทางนี้นะ แล้วก็บล็อคโคลีผัดกุ้ง ลูกสาวกินแล้ว คุณแม่ก็จะกิน ให้เขากินก่อน โอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ วันนี้กินอาหารมีคุณภาพ โอ้ยเนาะ ถ้าไปดูใครเขากินมานะ ก็จะมาอย่างนั้นแหละค่ะทุกคน ก็จะอยากกิน ใครเนี่ยแต่ไม่ดู จะได้กินกลับมากินอาหารของเรา มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ข้าวไข่ดาวก็แซ่บค่ะ ไปไหน ไปไม่ได้ มาเลย ไปไม่ได้ ห้ามไป กลับมาจากโรงเรียนก็จะไปห้องตัวเอง ก็เลยไม่ให้ไปค่ะทุกคน อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียว วันศุกร์แล้ว วันนี้ไปเล่นแบดกับเพื่อน เพื่อนมาแต่จริงๆแล้วก็เพื่อนบ้านคนบ้านเรานี่แหละ เขาอยู่อเมริกาแล้วก็เขาขายทุกสิ่งทุกอย่าง มารู้จักกันอยู่ที่นี่ แต่เจอเขาที่โรงแรมอยู่ที่หัวหินเนาะ แล้วก็คุยกันมาได้น่าจะปีแล้วแหละ เป็นปีแล้วแหละ เขาก็ขายทุกสิ่งอย่าง เขาอยู่ที่อะไรนะ วอชิงตันดีซีเนาะ ก็ย้ายกลับมาอยู่ไทยถาวร แล้วเขาก็มาก่อนยายลิซ่า2 เดือนเนาะ มาอยู่ที่หัวหิน แล้วทีนี้เขาก็จะหาซื้อบ้าน แต่ปีแรกเขาก็เช่าดูก่อนค่ะทุกคน ว่าเขาชอบไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลาะๆหาดูบ้านดูช่องเนาะ เขาก็ไม่รีบ แล้วเขาก็ไปเล่นแบดกับยายลิซ่าวันนี้ อ๋อ สองคนตีจนแขนหลอย <laughs> ก็ได้เพื่อนไปออกกำลังกายกับทุกคน เขาก็ชวนไปเล่นโยคะ แต่ลิซ่าไม่เคยเล่นโยคะเนาะ <laughs> ก็ยังไม่พร้อมที่จะไป ที่แถวยายลิซ่าอยู่ที่หมู่บ้านยายลิซ่าอยู่เนี่ย ก็มีขายหลังที่สาม เขาขายเท่าไหร่อ่ะ 19.5 ล้านเนาะ แล้วทีเนี้ย ยายลิซ่าได้ข่าวว่าเขาขายได้แล้ว 18 ล้าน แต่เป็นคนอเมริกันเหมือนกัน แต่เขามาซื้อแค่ปีเดียว เขาก็เลยย้ายกลับ เป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่งเกษียณเนาะ แล้วทีนี้แฟนเขาเป็นคนแคนาดา พอดีสามีเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เขาก็เลยย้ายกลับไปรักษาตัวอะไรประมาณเนี้ย กินไก่ค่ะทุกคน ทีเนี้ย ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนี่ย ร้อนๆ หมักพอดีค่ะทุกคน นัวพอดี จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณค่ะ